เคก็กลับมาแล้วนะครับเนาะก็วันนี้นะ โอเคครับก็ก็กราบสวัสดีผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ย ไม่ต้องถามนะว่ามันคือเกมอะไร <laughs> ไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามหรอกนะ ดูจากสภาพก่อนผู้ชมครับ อืมวันนี้แหละเรามา เล่นเกม เกมการยิงปืนกันเนาะก็เหมือนสเต็ปเท่ๆในในเกม ขอได้ไหมเพื่อน ก็เปิดเท่เก็บในซีไฟ นะ ก็ไปเริ่มกันเลยไม่ไม่ใช่เสียเวลาไป มา สิบเอ็ดคนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกมากเลยครับ มา เปิดโอ้ แหลก แหลก อืม เก็บสามเก็บสามเก็บสามไปไปล่าเลยล่าเลย เอาดาบไฟของผมนี่แหละล่าคนเลย กดอึ๊บ จุ๊บไม่โดนเลยไม่มีคน ทำไมไม่ใช้ไอ้ดาบกระโดดสูง เฮ้ยมันไม่ใช่ดาบนี่ หรือดาบกระโดดสูงครับดาบดาบกระโดดสูงครับ เอาประมาณหนึ่ง ผมคนโปรด้วยแต่ผมไม่กลัว ไม่กลัว แม้ที ไว้พอเฮ้ย กดอาวุธอ้าว อะไรเนี่ย เอ้ยก็ก็ก็ เอาไม่ใช่เว้ย หนึ่ง อืออืออือ โอ้ ชมดูดูสภาพโอ้โหโอ้จะตาย โอ้สิบห้า สิบห้า damage มันแรงจัง ติด อือไม่โดนอีก อู้ ยังไม่ค่อยถนัดเกมแหลก อืม อืม โอ้ ยุบ โอ้ย ไม่เป็นไร ช่างมันละกัน เกมตอนนี้แหลก แดงกับแบบมันมันแบบกระตุกกระตุกครับโอ้โห มันยังมาปลดล็อกอาวุธอีก โอ้ อืม เออ อุ้ย สักยอยอนี้ผมเดี๋ยวผมก็ตีอ่ะ ว้า ก็ออกเนี้ยโดนหักเลยนะครับ ก็จ็อกของกูเนี่ย ของผมเนี่ย อือกดสิกดสิทำไมไม่โดนเอ้ยเออ เออโดนหัวนะนะหัวโยกนะนะอย่างนั้นนะ เออไม่โดนอีก อ่ะ โอ้โหมาเลยมาเลยตอนเนี้ยมาเลยมา มาเลยมา โอ้เนี่ยมันทำไมมันชอบอย่างนี้เนี่ย ขวาดการฆ่าอีกอะ อืม ไม่โดนอีก โอ้ย ไม่โดนอีกโอ้โห มาเถอะมา มา เออ เออโดนโอ้โหเนี่ยทำไมมันได้แบบเนี้ยเนี่ย ตายไปนะ เลือดก็น้อยอีก มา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  ติดพิษติดพิษเอ้าเอ้าหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออ๋อหนีเหรอ ไปซะไปซะ ไปซะ ไหนอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย นี่ ชึบก็ชึบ อืม อืมแต่ว่าไม่โดนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ค่อยขนาดด้วยเนี่ย คือไม่หรอกผมผมเสียสมาธิที่ผมพูดไปด้วยคำนี้ผมก็เสียสมาธิเหมือนกัน ผมก็เสียสมาธิเหมือนกันนะเนี่ยเอาไว้ว่าไปอ่ะ นี่ผมก็เสียเหมือนกัน สมาธินี้ผมก็เสียเหมือนกันนะ เกือบจะเสียเลยเนี่ย คือถ้าผมไม่พูดนะผมก็ไม่เสียแล้วครับก็เล่นเก่ง แต่มันเกมแหลกไปด้วยเลยแบบไฮค่อนข้างจะเย็นยากขึ้นมา อืมอืมไปหนึ่ง คนนั้นแหละตรงเยอะคนนั้นแหละตรงเยอะตรงนั้นแหละ ยึบโอ้โห อือ โอ้ ข้างบนข้างบน ไม่มีอีก โอ้ มันอยู่ไหนโอ้โหมันอยู่ข้างหลังมั้งเนี่ย มาเถอะมามา มา โดนหัวโดนหัวโอ้โหไม่โดนอีก จดยิงตรงนี้สิ อืม มันไม่มีคนนะ เออไม่โดนอีกโอ้ โอ้โห สาจะฆ่าหน่อยเพื่อนแบบขวัดขางเราตลอดเนี่ยนี่ผมก็แบบอยากมีสมาธิบ้างเดี๋ยวก็ไม่มีสมาธิอะครับ อืม ยังไม่ตายอีกเออ เออ ไม่มีคน ตัว เนาะ เออ เอามาอยู่ข้างหลังข้างๆเลย มานี่แก มานี่มานี่ มานี่อีน้อง เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวยุบเออสวย ติบฟึบ อือหือ มันติดอะไรเนี่ย มานี่ เออ อืม ยังจะเฮ้ยคนชอบขี้ขวางจังเนาะ เพื่อนเมื่อกี้ชอบขวางจัง พี่คนขี้ขวาง อืม อ่ะหัว โดนหัวโดนหัว โอ้โห อืม อือฮะอือหือไม่โดน มา โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ยเก็บจะแบบหมดแล้ว ชึบอือหือ ห้าวิ สี่วิเออ เอ้ย แต่ก็ยังแต่ก็ยังไม่สวยนะ โอ้โห ว้า โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยที่ผมเจอคนอะไรเนี่ยโอ้โหคนโปรด้วย โปรด้วย โอเค โอ้โหมาตีข้างหลัง อือหืออือหือ อ่าฮะอ่าฮะ อือหือหือเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ มันบินอีกแล้วโอ้ โอ้โห มันจะมาขังอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย นี่น่าจะมาขังอีกอือหือ โอ้โห โอ้ เอ้ย อืม อืม อืมอืมอืมโอ้โห โอ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะฮะฮะเอ๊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 ะ ขวางอีกแล้วโอ้โห อือหือ ทำไมมันชอบมากั้นเนี่ยเดี๋ยวแพ้ตายกันอีก เออ เก็บหนึ่ง โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้ว อือเก็บไป เออ มีเลเซอร์อีก จึ๊บโอ้ เปิดตาสีไปเปิดเข้าไปโอ้ยนี่อืม เอ้ย ไปเก็บเก็บหนึ่ง อือ เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปไม่โดนอีก อืม เก็บเกาะเก็บเกาะเออ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอ้กองกันเต็มเลยอือเดี๋ยวไม่ได้แล้ว โอ้โห อือหือ เดี๋ยว เออ reload กระสุน reload reload เอ้ย ไหนวะน่ะอยู่ไหนวะน่ะโอ้โห มันจะมีห้ามาอีกนะ เปิดไปเข้าไปเปิดเข้าไป โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ย noob noob นะ noob โอ้เราเจอคนเดิมอีก แต่ก็ โอเคมา รับรางวัลกันก่อนมา รับรางวัล เออ มา ไม่รู้นะได้คะแนนได้คะแนนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ดูนะผมก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็รวมไม่ได้นะ ก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับเออเอาแค่นี้แล้วกันอ่ะ ไม่น่าพอละทีนี้แหละพอแล้ว โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมนะก่อนที่เราจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอลาตัวกันไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม ก็แค่นี้เนาะโอเคบาย